7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
นี่นะอยู่กับการออกงานครั้งแรกกับการเปลี่ยนลุคนะครับ คือจะมาดูกันว่า ทุกคนแฟนคลับจะรู้ไหมนะครับว่าผมเปลี่ยนลุคมา จะรู้ไหมว่าผมย้อมสีผมนะครับ มันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นหรือเปล่า
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มา บ่าย 2:50ครับ แต่เกิดข้อผิดพลาดทำให้เกิดการล่าช้า ของเปอร์เอง ตอนแรกเปอร์ตั้งใจตื่นเที่ยงครึ่งใช่ไหมแต่ทีนี้อยู่ดีขอนอนต่อ15นาทีกำลังจะตื่นลุกไปอาบน้ำทีนี้ ขอหลับต่ออีก15นาที สักพักเปอร์ตื่นมาอีกทีหนึ่งบ่าย 2:30แล้วเปอร์แบบตายแล้วแบบทำไงดี เพราะว่าเขานัดบ่าย 2:50ใช่ไหมก็เลยรีบอาบน้ำรีบมานะครับทำให้ late นิดนึงนะครับ
ตั้งแต่ลงรถมาก็รู้สึกแบบ รู้สึกไม่ชินไม่ชินตั้งแต่ลงรถแล้วครับ เพราะว่าวันเนี้ยมาถึงใช่ไหมโทรบอกเขาว่าเอ้ยนี่พี่ผมใกล้ถึงแล้วเขาบอกว่ารออยู่บนรถเดี๋ยวมีการ์ดไปรับ
อ่า
นี่ก็คือลงรถมาเพราะแบบมีการ์ดมาเคาะประตู แล้วก็แบบพาลงรถเลยแล้วผมก็เดินเดินมาโดยที่แบบคนก็มองเต็มเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยววันนี้แบบเป็นการ คือแบบเดินพรมแดงครั้งแรกปกติเห็นแต่แบบในหนังที่จะมีแต่ดาราเขาแบบไปเดินกันวันนี้ได้มาเดินเองแล้วตื่นเต้นเลยครับได้เจอแบบ
อ่าฮะ เรา
เราแบบได้เจอแบบเซเลบดังๆเยอะมากเลยวันเนี้ย ก็ได้อยู่บนพรมเดียวกัน
อ่าฮะ
แอบเขินอยู่นะ เราจะแบบจะไปทำอะไรเด๋อๆหรือเปล่าบัส
Yo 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 what's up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  hello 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 yo
What's up?
ทำไมเสียงเข้มจัง
I don't know.
Because of you I shine.
Because of you I shine.
<laughs> โอเคครับ เมื่อกี้คือ AA นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอคนต่อไปกันดีกว่านะครับ เฮ้
เอ้าเขาเพิ่งมาผ่านผมไปเอง
อ้าวเหรอ
ใช่พี่แดนเพิ่งถ่ายสัมภาษณ์ไปมีอะไรเหรอ
ก็อารันจะอันนี้อารันสัมภาษณ์
มีอะไรเหรอ
ทำไมตามันแดงจัง
นี่รถเยอะมากเลยนะ ก่อนหน้านี้นี่แบบเยอะกว่านี้เดี๋ยวนะ
โอเค คนต่อไปอุ้ยเขากำลังกินข้าวอยู่ มีเธอ
อะไรครับ อะไรเนี่ย เสียง
เอาจริงๆ ตอนแรกไอจะกินอันนี้แล้ว แต่มันดูเผ็ดมากจนแบบไอคิดว่าไอไม่รอดแน่ๆ
ใช่ ผมไม่เคยมันเผ็ดมากผมกะจะกินสักสองสามคำอยู่ตอนนี้
มันเผ็ดมากมันดูอร่อยนะ แต่มันดูเผ็ด ซึ่งแบบเราปกติเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้
เดี๋ยวนะอันนี้คอนเทนต์มันไม่ใช่ว่าต้องมาพาทัวร์เหรอพูดถึงอาหารแล้วเหรอ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
อ่า
วันแล้วกันอาหาร โอเคครับ กลับมาก่อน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  และนี่คือคนที่มาร์กหน้า
ขยันมาร์กหน้าที่สุด
ขยันมาร์กหน้าครับ และเขาเป็นคนที่มาร์กหน้าได้สวยมากนะเราดู vlog อะไรวะ vlog Oppo อ่ะที่พีมถ่ายคู่กับเปอร์
ไอเปอร์มาร์กหน้า สุดๆเป็นก้อนอ่ะเวลามาร์กหน้าไม่เป็นแผ่นนะฮะ
นี่ครับทุกคนสามารถดูได้นะครับพีมเขามาร์กแบบเนียบเนียบ
อันนี้ไม่ค่อยเนียบมากเพราะว่าแผ่นมันเล็กกว่าหน้าผมแต่ว่าถ้าพอดีนะผมพอดีเลย
โอเคครับพีมขอบคุณครับพีม เราไปคนสุดท้ายที่มากันนะฮะ โอเคครับตอนคนนี้เขาแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะครับทุกคน
What's up?
นี่เป็นคนที่สองที่มาถึงผมมาถึงคนแรกวันนี้แล้วก็จิมูเป็นคนที่สอง
ใช่ เพราะว่าผมไปบ้าน789สาย เพราะว่ามันต้องไปบ่าย 2แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยรถติดก็เลยสาย10 นาที
วันนี้ผมจินเท่มากจิน
จริงเหรอ
ใช่
ตอนวันนี้แบบ wet look ที่เอาผมลงมาแบบเจอหน้ามาหน่อยนะครับ เพราะว่าล่าสุดตัดผมมามันเลยสั้นลงก็เลยแบบสามารถเอาหน้ามาลงได้
ตอนนี้เราก็คุยกันมาสัก 4 นาทีเป๊ะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปแต่งผมก่อน เอ้ยแต่งผมทำผมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามารอเพื่อนๆคนอื่นกันนะฮะว่า อะไรอ่ะว่าเดี๋ยวมารอเพื่อนๆคนอื่นกัน ใช่ นั่นแหละ โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูตอน total look นะครับ
มาดูตอน total look ตอนนี้
จะมีเล็บประมาณไหมว่าแบบจะเป็นประมาณไหนคิดไว้ไหม
คิดว่าวันนี้เราจะเอาผมลงมา แล้วเราก็จะทำให้มัน
หน้าม้าเหรอ
ไม่ใช่ นี่จะเป็นแสกไปแล้วแสกไปแล้วแล้วก็ลงมาจับเปียกๆนิดหน่อย
อ๋อ wet look แบบแสกกลาง
ใช่เป็น look แบบแสกกลางแบบนี้
เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
แต่ตอนนี้ไม่มีคิ้วเลย
finish look ผมยังไม่ได้คุยกับคุณเลย
เปื่อยหมดแล้วกู
อันนี้มาร์กหน้าครั้งแรกเองนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ฝึกมาร์กหน้า
หน้าดูเปื่อย
แต่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่าหลายคนนะจริง
ๆนี่ผมยังไม่ได้ถามเลยเลยเนี่ยแค่กล้องมาเขาก็พูดแล้วงั้นเดี๋ยวผมจะลองแบบเอากล้องค้างไว้ พูดอะไรก็ได้
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:47 นาทีตอนนี้ผมก็กำลังมาร์กหน้า บอกก่อนว่านี่เป็นการมาร์กหน้าเองครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมาร์กหน้าเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นการลองมาร์กหน้าครั้งแรกเพราะวันนี้หน้าแห้งมากก็เลยลองดูว่ามันจะช่วยหรือเปล่า
ลุคจะเป็นประมาณไหน
ลุควันนี้เหรอ
อืม
ยังไงก็ได้ให้หล่อครับ
ก็หล่อนะหลานผมก็หล่อ
แล้ววันนี้มาเดินงานแบบพรมแดงนี้รู้สึกไงเคยเดินแต่พรมชมพูปะ
ใช่เคยเดินพรมชมพูแล้วก็เคยเห็นใน
โตตี้อวอร์ด
เออแล้วพรมแดงอันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ได้มาเดินกับวง BUS แล้วก็รู้สึกว่าเท่ดี
เออวง BUS เปิดตัวครั้งแรกที่ ICONSIAM เลยนะเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่
สวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมก็อยู่รายการพีพาทัวร์นะฮะพีมาสู่บัส
ทำไมคุณถึงก๊อปรายการผมครับ
พีมาสู่บัสครับไม่รู้จักหรอ
ไม่ทำไมคุณบอกพี่พาทัวร์
ไม่รายการ
ก๊อปรายการผม
อ๋อคือเมียไม่เคยดูครับรายการอะไร ตอนนี้นะฮะอยู่กับพี่มาร์คนะฮะเพิ่งมานะฮะถามว่ารู้สึกไงกับ BUS ครับ
ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
ง่ายดีอ่ะ
ง่ายดี
แบบอ่านง่าย
อ่านง่ายแล้ว
จำง่าย
ความหมายดีปะ
ความหมายดีแล้ว
simple ปะ
simple แล้วก็ simple and catchy ครับ
ครับแปลว่าอะไรฮะ
คนแบบจำได้ว่าเป็นเรา
อ๋อ ซึ่งมันดี
ซึ่งมันดี
ใช่ฮะมีอะไรอยากพูดกับกล้องไหมฮะ
ทีมหล่อมากครับ
ครับผมอันนี้แน่นอนนะฮะ ทีมหล่อมากฮะธรรมดาโอ้อันนี้เพื่อนเก่าเลยฮะเพิ่งเจอไม่รู้จักฮะใคร นี่ใครครับสองคนนี้
วันนี้นะฮะคอปเปอร์มาในลุคนี้นะฮะผมสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เสื้อสูทสีครีมนะครับอยู่พีมาสูนะครับคนนี้นี่มาสายฮะทุกวัน
ผมบอกเลยนะ ผมนอนกับคอปเปอร์เวลานั้น 2:50 เวลานั้นนะต้องถึงไอคอน 2:50 ผมตื่นมา 2:50
ไม่
ผมตื่นมา 2:50 บ่นบอกว่าอาบน้ำไม่ทันแล้วบีมทำยังไงดีออกมาทาลิปมัน
ไม่อาบ
กำลังลุก
น้ำแล้วอาบน้ำแล้วอาบแล้ว
255เนี่ย 255เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้
255นี้กำลังเสียใจว่าทำไมมาไม่ทัน
ไม่230
ไอ้สองคนนี้เถียงกันอีกแล้วอ่ะน่าเบื่อ
เขานัดผม 4:10
เอาเป็นว่าผมอาบน้ำนะครับทุกคนพอบอกว่าจะเจอไทยแลนด์ต้องมีสายตาแบบนะครับนี่ ต้องแบบ
อะไรแต่งหน้าก่อนพี่ตอนนี้ผมรีบมากเลย
ครับผมครับผม
มาสายเหมือนกันเหมือนกับคุณเลยผมมาสายชั่วโมงหนึ่งครับเพราะแม่ผมขับรถเลยครับขับรถเป็นชั่วโมงเลยครับ
นี่ครับ
แต่ผมตื่นทันผมตื่นทันไม่เหมือนคุณ
ผมตื่นทันผมตื่นเที่ยงครึ่งครับ
ไม่แล้วคุณบอกคุณหลับต่อ
ผมแค่งีบ15 นาทีแต่ผมแค่มันเลยไป
กี่โมง
บ่ายสองครึ่ง ครับแต่ผมก็อาบน้ำแล้วผมก็มาทันไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่นั่นคือขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้ทุกคนรอนาน
เร็วมาก ออกบ่ายสามนะ4 โมงบ่ายสาม
ผมนั่งวินมาเลยนะตอนแรกผมนั่งรถยนต์มาแล้วทีนี้มันไม่ทันแล้วผมเลยจอดลงวิน
มันเป็นอย่างนั้นถูกแล้ว
ตอนนี้เราก็จะมาสั่งพี่ภูรชัยนะครับ
ตอนนี้เหลือ10 นาทีครับผมยังไม่ได้ทำ
ครับ ก็ทำไปสับไปก็ได้รู้สึกไงกับหน้าผมครับวันนี้
ยังไม่เสร็จเลยครับ
จริงเหรอ
ยังไม่เสร็จ
ไม่แต่ว่าได้ข่าวมาว่าพี่ภูใส่คอนแทคสีวันนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใส่ที่คุณบอกคุณมองไม่เห็น
ชอบไหม
ผมว่าพอถ่ายรูปออกมามันจะเห็น
จริงเหรอ
ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นก็ตามแต่ว่า ถ่ายรูปออกมามันจะเห็นมันเชื่อใจ
ใช่แต่ว่าก็ชอบใช่ไหม
ชอบครับไม่เคยใส่
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
เปลี่ยน ครับ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนทั้งผมเปลี่ยนทั้งตา เก็บไว้แต่หน้า
โอเค เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ครับอีก10 นาทีเราต้องไปนะไม่ได้ทำผม
รีบๆทำนะครับไม่เสร็จอันนี้คือไม่ได้เริ่มทำผมเลย
ยังเลยครับ
ก็คือเหลือ10 นาทีไว้ทำหน้าแล้วผม
ใช่ครับ
โอเคคุณรักครับ
คุณรักครับบ๊ายบาย
ครับผม
มีคนถามพี่ไทยเรื่องหน้าผม
ถามว่าอะไรครับ
ถามว่าเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับ
ก็รู้สึกไงกับหน้าผมวันนี้ครับ
โอเคครับทำไมเอถึงถามนี้ปกติเอไม่เคยถาม
ไม่ถามก็ได้บ๊ายบาย
เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วรู้สึกไงวันนี้โดนไฟฟ้าช็อต
ก็รู้สึกโอเคครับ
ดูโกเรียบอยอยู่นะ
โอเค
แล้วพี่อ่ะ
ก็ ไม่รู้มาถามพี่ไทยว่าพี่ไทยรู้สึกไง
เอ๊ะรู้สึกไงเอ๊ะชอบไหม
รู้สึกว่าแปลกใหม่ดีผมสั้น
อ๋อตอนแรกเอบอกเอชอบพี่ผมยาวมากกว่า
ใช่
อ้าวสุดไหนกันแน่เลยน้อง
ก็ดีทั้งสองแบบดีคนละแบบ
แบบยาวแบบไหน
แบบยาวดีแบบหล่อ
หล่อสุขุม
หล่อสุขุมใช่หล่อ
แบบสั้นอะ
แต่แบบสั้นจะดูแบบว่าหล่อแบบดารา
แล้ว
ไม่ใช่แบบหล่อจะหล่อยาวจะดูแบบหล่อแบบ คนปกติที่หล่อ
อ๋อ
แต่จะหล่อเหมือนเข้าถึงง่ายแต่แบบสั้นจะรู้สึกแบบว่าเฉิดฉาย
เอ๊ะแต่ผมสั้นดีงั้นอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ๊ายบายพี่ไทย
เจอกันครับ
ที่คุณรู้สึกไงกับ หน้าวันนี้นะครับที่ยังทำไม่เสร็จแต่ว่า ทำเสร็จครึ่งหนึ่ง
ไม่อันนี้แค่เขียนคิ้วแล้วก็ทาปากเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ใกล้เสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้หน้าเหมือนเกาหลีเลยฮะ
ดี
ดีดีดี
เรารู้สึกไงกับผมที่ยังไม่ได้ทำ
รู้สึก
รู้สึกว่าเอ๊ะจะออกมาเป็นไงนะ แป๊บเดียวนิดเดียว
รู้สึกลุ้นอยู่เหมือนกันว่าวันนี้จะได้ทรงอะไร
ก็จะมาถามว่าพี่ฮาร์รู้สึกไงบ้างกับทรงผมตัวเอง
ก็รู้สึกพอใจมาก
ด้วยกับ
หน้าด้วยดีทั้งคู่เลยตอนนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำผมทรงนี้แล้วก็ไม่รู้ทุกคนใช่
ก็ดูแบบ new look ดูน่ารักดี
ทีนี้
ถามแบบนี้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็จะตอบว่าไม่ดีก็ไม่ได้
ไม่ได้หัวใจไม่ได้
เอได้หนึ่งหานะเมื่อกี้
รู้สึกไงที่ ไม่ใช่หน้าอย่างเดียวก็ได้ทั้งตัวเลยก็ได้แต่งตัวอย่างเฉยๆเรามาดูแบบ
ชอบมากครับรู้สึกวันนี้หล่อมากนี่เฟี้ยวมากครับทุกคนรู้สึกเหมือนแวมไพร์วันนี้ใส่สีแดง
แล้วใครมีคำถามฮาน่ามาชอบไหมหรือว่าชอบไหมฮาร์ดแหวกเหมือนเดิมดีกว่าคอมเมนต์ครับคอมเมนต์
มีคำถามระหว่างพี่ฮาร์ดหน้าม้ากับพี่ฮาร์ดแสกกลางพี่กินหล่อ
ต่อ จบ หล่ออยู่แล้ว ไม่ว่า
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วอะไร
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว โคตรดี
ทำไม
มั้ง
ทำไมตอนนี้เรายังมาไม่ครบวงครับ
ตอนนี้เรายังมาไม่ครบวงเพราะว่าเรายัง แต่งหน้าทำผมกันเสร็จไม่ครบทุกคน แต่ว่าฮันมาช้าสุดแต่เสร็จแล้ว
ตอนนี้น่าจะเหลือที่ผมได้ยินเมื่อกี้เหมือนเหลือที่ขุนหนึ่ง
ไม่ช้าสุดแต่ว่า
ใหม่สงสัยเขาจะไม่ชินอยู่ตอนนี้ ก็เลยต้องใช้เวลาแต่งหน้า
ไม่แก้ก่อนไม่ได้มาช้าในที่ฮันมา late แต่ว่าหมายถึงว่ารถมันติดแบบรถมารับฮาร์ดแล้วมันติดแล้วมันเลยมาไม่ถึง
คิวแต่ว่าเวลาคิวเป็นคนสุดท้าย
ใช่ใช่ตามนั้น
ซึ่งวันนี้คิวเออยู่ช้าแบบว่าคิวของเอเนี่ยช้าสุดคนที่3ใช่ไหมแต่ว่าเอมาคนที่6
ก็คือเร็วกว่า การเดิน
อันนี้ที่เราร้องเพราะว่า
ร้องเพราะว่า
เราจะมีขึ้นโชว์หรือเปล่า
ไม่มีครับ ร้องเพื่อแบบความสนุกสนานกำลังฝึกให้หูดี
เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่เวลาเราร้องแล้วเอามาประสานเพราะมากก็เลยแบบหยิบมาร้อง
แล้วเมื่อกี้พอบอกหยิบมาร้องหยิบมาร้องที่ไหนไม่หยิบหยิบมาร้องในลิฟต์
เป็นร้องในลิฟต์ซึ่งไม่ใช่เพลงของเราด้วยซ้ำ
พอออกจากลิฟต์มาร้องคนเยอะคนเยอะ
ชอบ ชอบ
และตอนนี้นะคะอยู่หน้า backdrop กับเราค่ะ BUS because of you I shine นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันงาน ICONSIAM 5th Anniversary นะครับ พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ ICONSIAM ได้ชวนพวกเรามางานนี้ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่พวกเราทั้ง 12 คนได้มาออกงานในฐานะวง BUS because of you i shine นะครับก็รู้สึกแบบ
ยังไม่ค่อยชินหู
ยังไม่ค่อยชินใช่ยังไม่ค่อยชินหู
ตื่นเต้นมากตอนที่เขาแบบเรียกเรียกเรียกทีละคนแล้ว BUS because of you I shine แล้วลุกกันหมดโอ้โห
ใช่
เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินหู แต่ว่าก็เป็นการออกงานครั้งแรกของเราทั้งสองคนก็
ครั้งต่อไปเรื่อยๆครับ
นะครับ
ฝากเอ็นดู BUS
ด้วยครับฝาก BUS ด้วย
Because of you I shine BUS เลยครับ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม IG นะครับ
BUS นะครับ
Because of you I shine
ได้ โลโก้สีดำครับ